สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Genshin Impact Video ครับผมและในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นตัวละคร Barbara นะครับ Barbara เนี่ยหลักๆแล้วนะครับเขาถูกบิวมาเป็นตัว heal นะครับสกิลของเขาสามารถฟื้นฟูพลังให้กับเพื่อนในทีมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเอาตัว Barbara นะครับมาบิวเป็นทางฝั่ง DPS เป็น Main DPS เนี่ยเราก็ยังสามารถทำได้เช่นกันนะครับในวันนี้ผมก็จะมาอธิบายถึงตัวสกิลของเขานะครับรวมไปถึงพร้อมกับจัด build set นะครับทาง Artifact แล้วก็อาวุธสำหรับฝั่ง DPS แล้วก็สาย Healer ด้วยนะครับโอเคเราลองมาดูสกิลของเขากันเลยดีกว่านะครับ สกิลแรกของ Barbara นะครับก็คือการโจมตีของเขานั่นเองนะครับการโจมตีปกติของเขานะครับถ้าเรากดติดต่อกันสี่ครั้งก็จะเป็นการโจมตีปกติออกไปนะครับทางฝั่งของการชาร์จโจมตีนะครับถ้าเรากดค้างเอาไว้มันก็จะเป็นการโจมตีออกไปเป็น เอ โอ อี ธาตุน้ำนะครับ Barbara เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นนักเวทใช่ไหมครับการโจมตีของเขาทุกฮิตเนี่ยก็จะออกมาเป็นธาตุน้ำหมดเลยนะครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการโจมตีของเขาก็คือถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ระดับเดียวกับศัตรูนะครับศัตรูอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่างเนี่ย Barbara เขาก็ยังโจมตีได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเวทมนต์เราสามารถกดโจมตีไปได้เลยมันขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับชาร์จโจมตีก็เหมือนกันซึ่งข้อดีหลักๆของการเอา Barbara มาทำเป็นตัว DPS นะครับมันจะอยู่ที่การชาร์จโจมตีครับผมการชาร์จโจมตีของ Barbara เนี่ยมันออกไปเป็นวงค่อนข้างกว้างเลยนะครับถ้าเราสามารถดูด monster มาไว้ตรงกลางด้วยกันได้ทำปฏิกิริยานะครับโดยเฉพาะปฏิกิริยาระเหยนะครับ Barbara จะชาร์จโจมตีได้มี DPS ค่อนข้างสูงเลยนะครับต่อมาเรามาดู Elemental Skill ของ Barbara กันดีกว่านะครับหรือว่าสกิลธาตุของเขานั่นเองมันจะมีชื่อว่า Let the Show Begin สกิลนี้เนี่ยหลักๆมันจะเป็นการเรียกวงแหวนเพลงออกมาสกิลนี้จะไม่ได้สร้าง damage ให้กับศัตรูนะครับแต่ว่ากลับกันจะเป็นการ heal ให้กับตัวเราเองแทนนะครับวิธีการ heal ของสกิลนี้เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบกันเลยโอเคเรามาดูกันวิธีแรกก็คือถ้าเราเรียกวงแหวนออกมานะครับตัวละครที่อยู่ในวงแหวนเนี่ยจะถูก heal ไป over time นะครับจะมีการ heal ฟื้นฟูเป็นช่วงๆให้กับตัวละครของเราแต่ในกรณีที่ Barbara อยู่ในวงแหวนนะครับแล้ว Barbara ทำการโจมตีปกติเนี่ยมันจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนในทีมของเราด้วยนะครับก็คือยิงธรรมดานี่แหละเป็นการ heal ไปเลยนะครับถ้าเราติดสกิลนี้อยู่ต่อมาก็คือการชาร์จโจมตีนะครับการชาร์จโจมตีของ Barbara เนี่ยมันจะทำให้เกิดการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นเป็นสี่เท่าเลยนะครับก็คือ heal แรงมากๆเลยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับท่าที่ดีมากๆของ Barbara ก็คือท่าชาร์จโจมตีของเขานั่นเองนะครับแต่ข้อเสียของมันสำหรับสกิลนี้เนี่ยคือถ้าเราใช้แล้วตัวละครของเราจะติดสถานะเปียกชุ่มด้วยนะครับคือถ้าเราเอา Barbara ไปต่อกรกับ monster ที่สามารถใช้ธาตุน้ำแข็งได้เนี่ยมันก็จะกระตุกกระตุกน่ารำคาญหน่อยเพราะว่ามันจะทำให้เราติดแช่แข็งนะครับเวลาเราใช้สกิล Let the Show Begin ซึ่งปริมาณการรักษาของ Barbara นะครับหรือว่าความแรงในการ heal ของเขาเนี่ยจะถูกสเกลด้วย เอช พี นะครับหรือว่าพลังชีวิตของ Barbara นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆจะบิว Barbara เป็นตัวที่เป็น healer หลักๆเลยเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เพิ่มพลังชีวิตของ Barbara ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับทั้งสกิล Let the Show Begin นะครับรวมไปถึงสกิลท่าไม้ตายของเขาด้วยนะครับที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไป ทางฝั่งท่าไม้ตายของเขาเนี่ยก็เป็นสกิล heal ตรงๆเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยก็คือสกิลมันจะมีชื่อว่า Shining Miracle นะครับสกิลนี้ถ้าเรากดใช้ปุ๊บก็จะเป็นการ heal เพื่อนเราทั้งปาร์ตี้นะครับรวมถึงตัวเราเองด้วย ซึ่งความแรงของสกิลนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตของ Barbara เช่นกันครับผม ต่อมาเรามาดูฝั่ง passive ของ Barbara กันบ้างดีกว่านะครับ passive ตัวแรกนะครับของเขาจะชื่อว่า Glorious Season นะครับมันจะทำให้ตัวละครที่อยู่ภายใต้วงแหวนเพลง Let the Show Begin ใช้พลังกายลดลงหรือว่า Stamina ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลดีกับการชาร์จโจมตีของ Barbara ด้วยนะครับ ก็คือการชาร์จโจมตีเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ Stamina ด้วยนะครับ รวมไปถึงการวิ่งการ dash การหลบต่างๆเลยสกิล passive ที่ สอง ของ Barbara นะครับมันจะชื่อว่า Encore อันนี้มันจะปลดล็อกตอนที่ตัวละครของเราเลเวล หกสิบ แล้วนะครับ ก็คือเราจำเป็นจะต้องเลื่อนขั้นตัวละครไปถึงขั้นที่ สี่ ก่อน แล้วจะปลดล็อกได้สกิลนี้มา เมื่อตัวละครของเราได้รับลูกแก้วหรือว่าอนุธาตุนะครับ มันจะเพิ่มระยะเวลาของวงแหวนเพลง Let the Show Begin เพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง วินาทีนะครับ ได้รับ หนึ่ง ลูกเพิ่มขึ้น หนึ่ง วิ ได้รับ สอง ลูกเพิ่มขึ้น สอง วินะครับ อันนี้มันก็จะทำให้วงแหวนเพลงติดนานขึ้นนั่นเองฮิลได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีmaximum ด้วยนะครับ ก็คือมันเพิ่มได้สูงสุดแค่ ห้า วินะครับ วงแหวนเพลงเนี่ยพอเราใช้แล้วมันจะอยู่ประมาณ สิบห้า วินะครับ ถ้าเราได้สกิลนี้มาแล้วเราได้รับอนุธาตุเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบ วินะครับ max สูงสุด แล้ว delay ของท่าวงแหวนเพลงเนี่ย Let the Show Begin มันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง วินะครับ และสุดท้ายก็คือ Passive ที่ติดมากับเขาตั้งแต่แรกเลยนะ จะมีชื่อว่า With My Whole Heart นะครับ ถ้าเราใช้ Barbara นะครับ เป็นตัวที่ใช้ปรุงอาหารประเภทที่ฟื้นฟูพลังได้ มันจะมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับผลผลิตนะครับ เพิ่มขึ้น สอง เท่า ต่อมาเราลองมาดู build set ของ Barbara กันดีกว่านะครับ ทั้งแบบ DPS แล้วก็แบบสาย Healer กันเลย ถ้าเพื่อนๆจะ build Barbara เป็นสาย DPS นะครับ status ที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆเพิ่มให้ได้เยอะเลยก็คือ Attack นะครับ ค่าความชำนาญธาตุ และสุดท้ายก็คือโบนัสความเสียหายธาตุน้ำนะครับ อาวุธที่ผมเลือกใช้กับ Barbara นะครับ อันนี้มันจะเป็นหนังสือที่มีชื่อว่า Nautical Chart มันจะมีค่า status รองนะครับ เป็นค่าความชำนาญธาตุ ตรงนี้ผมอัพมาแล้วได้เลเวล ห้าสิบ นะครับ มันจะบวกค่าความชำนาญธาตุของเราเพิ่มขึ้นด้วยอีก เจ็ดสิบเอ็ด และสกิลที่ติดมากับตัวหนังสือนะครับ มันจะมีชื่อว่า Infusion Score คือภายใน สิบ วินาทีนะครับ หลังจากที่เราทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุเนี่ย ถ้าเราเป็นคน trigger ปฏิกิริยาธาตุนะครับ มันจะเพิ่มความเสียหายธาตุของเราขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ครับผม มันจะซ้อนทับได้สูงสุด สอง ครั้ง ซึ่งหนังสือตัวนี้เนี่ยมันสามารถสร้างได้นะครับ เราสามารถ craft มาได้เป็นหนังสือที่ดีมากเลยในการใช้กับ Barbara นะครับ ซึ่งค่าความชำนาญธาตุหลักๆเนี่ยเราจะ boost ให้ได้สูงๆ เพราะว่าเราจะเน้นในการทำปฏิกิริยาธาตุด้วยนะครับ ทั้งการระเหยแล้วก็การชาร์จไฟฟ้านะครับ เป็น สอง อันหลักๆ ที่ผมเน้นเลย ต่อมาเราลองมาดูทางฝั่งของ Artifact กันบ้างดีกว่านะครับ เซต Artifact ที่ผมเลือกใส่ไว้ตอนนี้นะครับ ผมจะเลือกใส่ไว้เป็น Artifact Brave Heart นะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้เราอีก สิบแแปดเปอร์เซ็นต์ และอีกอันหนึ่งก็คือ Wanderer Troupe ครับผม Wanderer Troupe เนี่ยมันจะเพิ่มค่าความชำนาญธาตุให้เราอีก แปดสิบ หน่วยนะครับ ซึ่งเซตแรกเนี่ย Brave Heart ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีผมก็แนะนำว่าใส่เป็น Gladiator ก็ได้นะครับ Gladiator ก็เพิ่มพลังโจมตีให้เราอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ตรงส่วนของดอกไม้นะครับ อันนี้ผมจะเลือกที่มันติดพลังโจมตีมาด้วยนะครับ อันนี้จะบวกพลังโจมตีเพิ่มมาอีก สิบสอง นะครับ ตรงดอกไม้เนี่ยมัน fix มาแล้วนะครับว่าจำเป็นต้องเป็นพลังชีวิตก็เป็นผลดีอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเรามีพลังชีวิตเยอะ Barbara ก็จะฮิวแรงด้วยนะครับทางฝั่งของขนนกนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นเซต Wanderer Troupe ถ้าเพื่อนๆได้ Artifact ที่ติดค่าความชำนาญธาตุหรือว่าพลังโจมตีมาด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ขนนกอันนี้อัพมาเต็มแล้วนะครับ ที่บวก สิบหก จะได้พลังโจมตีมา สองร้อยสามสิบสอง ครับผม ต่อมาก็คือทางฝั่งของนาฬิกานะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าติดค่าพลังโจมตีแบบเป็นเปอร์เซ็นต์มานะครับ อันนี้ผมอัพเต็มแล้วเหมือนกันได้มา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วแถมยังติดค่าความชำนาญธาตุมาอีก สามสิบสี่ นะครับ ก็คือบวกได้ค่อนข้างเยอะเลยผมก็เลยเลือกใช้เป็นเซตนี้นะครับ เพราะว่ามันติดค่าความชำนาญธาตุมาค่อนข้างสูง และส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือตรงส่วนถ้วยนะครับ ตรงส่วนถ้วยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นโบนัสความเสียหายน้ำนะครับ ผมก็แนะนำว่าก็ให้เราเลือกถ้วยที่มันติดค่าโบนัสความเสียหายน้ำมานะครับ อัพให้เต็มเราจะสามารถทำ damage ได้เพิ่มอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าติดค่าความชำนาญธาตุมาด้วย หรือว่าติดโจมตีมาด้วยเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่า Barbara เนี่ยตัวเขาเองนะครับ status หลักของเขาเป็นการเพิ่ม เอช พี นะครับ คือถ้าเราจะบิวเป็น DPS เนี่ยพลังโจมตีของเขาจะค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี artifact ที่เพิ่มพลังโจมตีได้สูงๆ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย และส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวกของทาง Wanderer Troupe เหมือนกันนะครับ อันนี้ติดค่าพลังโจมตีมาติดค่าความชำนาญธาตุมาอีก สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ผมยังอัพไม่เต็ม อัพไปแค่บวก สี่ นะครับ ซึ่งวิธีการเล่นหลักๆของ Barbara สาย DPS นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไป คือเราจะเน้นใช้ปฏิกิริยาธาตุนะครับ ปฏิกิริยาธาตุที่แรงมากสำหรับ Barbara ก็คือปฏิกิริยาระเหยนะครับ เพราะว่า Barbara เขาเป็นตัวธาตุน้ำ ถ้าเรามีตัวธาตุไฟเยอะๆนะครับ ใส่ไฟเข้าไป แล้วเอา Barbara ไปทำระเหยเนี่ย โดยการชาร์จโจมตีนะครับ มันจะทำให้การชาร์จโจมตีของ Barbara แรงขึ้น สอง เท่า ก็คือแรงมากๆเลย ต่อมานะครับในกรณีที่เราจะบิว Barbara ให้เป็นสาย heal นะครับผมก็แนะนำว่าให้เราใส่เซต Maiden Beloved เอาไว้นะครับเซตนี้เนี่ยถ้าเราใส่ สี่ ชิ้น มันจะทำให้สมาชิกในทีมของเรานะครับโดน heal แรงขึ้นถ้า Barbara ใช้ท่า skill ธาตุหรือว่าท่าไม้ตายนะครับในกรณีที่เราใส่ สอง ชิ้น ผลของการรักษาของ Barbara เนี่ยก็จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าถ้าเราใส่ skill นี้นะครับ สี่ ชิ้นเนี่ยมันก็จะทำให้การ heal ของ Barbara แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมเลย ซึ่งเซต artifact ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้มาฟรีๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆได้อัพ Adventure Rank ได้หนังสือมานะครับอันนั้นมันจะอยู่ในหนังสือเลยมันจะเป็นรางวัลนะครับทุกคนน่าจะได้มา แต่ในกรณีที่เพื่อนๆยังไม่ได้เซตนี้มานะครับผมก็มองว่าให้ใส่เป็นเซต Adventurer ก็ได้นะครับเพราะว่าเซตนั้นมันจะเพิ่มเลือดให้กับ Barbara อีก หนึ่งพัน นะครับก็คือถ้า Barbara มีเลือดมากขึ้นเขาก็จะฮิวแรงขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าจะใส่เซตนี้ สอง ชิ้น ใส่เซต Adventurer สอง ชิ้นก็ได้เช่นกันครับผม และสุดท้ายนะครับก็คือตัวอาวุธของ Barbara สำหรับการบิวสาย heal นะครับ หนังสือที่ผมแนะนำนะครับมันจะมีชื่อว่า Thrilling Trail of Dragon Slayer ครับผม หนังสือตัวนี้เนี่ยเป็นหนังสือสาย support ที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า skill ที่ติดมาก็คือ skill Legacy นะครับ เมื่อเราสับเปลี่ยนตัวละครตัวนี้นะครับ ตัวละครที่เปลี่ยนต่อจาก Barbara เนี่ยเขาจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วหนังสือตัวนี้มันเป็นหนังสือ สาม ดาว เพราะฉะนั้นเราสามารถขัดเกลาได้ง่ายๆเลย ตอนนี้ผมขัดเกลามาถึงเลเวล ห้า แล้วนะครับ แล้วแถมอีกอย่างหนึ่งตัวค่า status รองของหนังสือตัวนี้เนี่ยมันยังเป็นพลังชีวิตเพิ่มเติมแบบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็คือดีทุกอย่างเลยนะครับ สามารถ support ทางด้าน damage ได้ด้วย และยังสามารถ support ทางด้านการ heal ของ Barbara ได้ด้วยนะครับ และแถมที่สำคัญเป็นหนังสือที่หามาได้ง่ายมากเลย เพราะว่ามันเป็น สาม ดาวนั่นเองนะครับ สามารถขัดเกลาได้ด้วย ถ้าเพื่อนๆขัดเกลาแล้วนะครับ สูงสุดมันจะเพิ่มขึ้นได้ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งเลย เยอะมากๆเลยนะครับ ต่อมาเราลองมาดูวิธีการจัดตัวละคร combo กับ Barbara กันดีกว่านะครับ ในกรณีที่เราจะให้ Barbara ของเราเป็นตัว main DPS นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เรา combo กับตัวธาตุสายฟ้าและก็ธาตุไฟนะครับ ธาตุสายฟ้าของผมเนี่ยผมจะใช้เป็นฟีเชลนะครับ ส่วนธาตุไฟของผมผมจะใช้เป็นเสี่ยงหลิงกับเบนเน็ตนะครับ ผมใส่ธาตุไฟมาสองตัว เพราะว่าจะได้การสั่นพ้องของธาตุเพิ่มพลังโจมตีให้ Barbara อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับตัว Barbara เองเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับ combo กับธาตุสายฟ้าจะได้การชาร์จไฟฟ้า combo กับธาตุไฟจะได้การระเหยนะครับ ซึ่งตัวที่เหมาะสมกับ Barbara มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเสี่ยงหลิงครับผม เสี่ยงหลิงเนี่ยท่าแรกของเขาคือการเรียกหมีออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็พ่นไฟ ซึ่งมันจะออกมาแล้วมันจะมีช่วงเวลาอยู่ตรงนั้นนะครับ คือให้เราปล่อยหมีออกมาก่อน พ่นไฟปุ๊บ monster ติดไฟนะครับ Barbara ชาร์จยิงตุ้ม มันก็จะหายพอดีนะครับไฟ แล้วก็รอให้หมีพ่นไฟอีกทีนึงเราเอา Barbara ชาร์จยิงเข้าไปตุ้มนะครับ สลับแบบนี้กันไปนะครับ มันก็จะทำ DPS ได้ลงตัวพอดีนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมก็มองว่าต้องลองไปฝึกกันดูนะครับ มันก็กดค่อนข้างยากเหมือนกัน ก็ต้องจับจังหวะให้ได้นะครับ แต่ในกรณีที่เราเปิด ulti ของเสี่ยงหลิงนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลย คือ monster รอบๆตัวเราเนี่ย มันก็จะติดไฟทุกตัวเลยนะครับ ก็กดท่าไม้ตายเปลี่ยนมาเป็น Barbara แล้วชาร์จยิงรัวๆได้เลยครับผมและอีกหนึ่งตัวนะครับที่ดีก็คือเบนเน็ตครับผม เบนเน็ตเนี่ยท่าแรกของเขาจะเป็นการฟันดาบออกไปเป็นธาตุไฟนะครับเบาๆเราไม่จำเป็นต้องชาร์จฟันก็ได้นะครับ เราแค่ตีให้ติดไฟ แล้วหลังจากนั้นเราเปลี่ยน Barbara มา แล้วก็ชาร์จโจมตีติดระเหยนะครับ ก็จะทำให้ damage ระเหยของ Barbara เนี่ยรุนแรงขึ้นเป็น สอง เท่าเลย แต่ในกรณีที่เราเอาไป combo กับฟีเชลนะครับ ฟีเชลเนี่ยจะแตกต่างกันออกไป คือเขาจะเป็นคน trigger ปฏิกิริยาธาตุนะครับ Barbara จะเป็นแค่คนป้ายน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าฟีเชลเนี่ยให้เราใส่ค่าความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นสูงๆด้วยนะครับ ในกรณีที่เราจะมา combo กับ Barbara Barbara เนี่ย damage ของเขาจะมาจากการยิงปกติธรรมดานี่แหละ เพราะเราบิวมาเป็นสาย DPS ใช่ไหมครับ แต่ว่าฟีเชลจะเป็นคน trigger ปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้านั่นเองนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆเล่น Barbara เป็นตัว heal นะครับ เขาสามารถอยู่ได้ทุกปาร์ตี้เลยนะครับ ไม่ว่าปาร์ตี้ไหนเขาสามารถ heal ได้ทุกรูปแบบเลย เป็นตัว heal ที่แบบ all in one มากๆนะครับ อยู่กับใครก็ heal ได้เหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกเลยนะครับ ข้อเสียของ Barbara มีอย่างเดียวก็คือถ้าเราใช้ท่า Let the Show Begin แล้วเราไปต่อกรกับ monster ที่เป็นธาตุน้ำแข็ง มันจะทำให้เราติดสถานะแช่แข็งค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ โดยเฉพาะเจ้าสลามธาตุน้ำแข็งครับ มันจะพ่นหมอกน้ำแข็งออกมา อันนั้นก็จะติดบ่อยมากๆเลย โอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอของน้อง Barbara นะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะลองบิว Barbara เป็นทั้งสาย DPS แล้วก็สาย heal หรืออยากจะลองเอา Barbara มาเป็นตัว main หลักของเราดูนะครับและหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็น่าจะมีคลิปวิดีโอของตัวละครอื่นๆออกมาเรื่อยๆเลยนะครับติดตามกันมาผมก็กำลังศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยเขาเล่นยังไงนะครับควรจะ combo ธาตุอะไรยังไงบ้างนะครับถ้าไม่อยากพลาด build set ของตัวละครตัวหน้านะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ